ไอ้กล้วยไอ้กล้วย นี่ มึงตอบกูชัดๆเลย มึงทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่ากูรักน้องมึงไง
โอ้โห แต่แต่มึงทำแบบนี้มันทำไม่ถูก
เฮ้ยทำไมถูกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
มึงบอกกูตอนนี้มันสายไปแล้ว
ไอ้เรื่องสายหรือไม่สายเนี่ยมันจะมาโทษกูไม่ได้หรอกมึงพากูไปแชร์ทางอื่นเอง
นี่ มึงมาดูผลงานที่มึงสร้างเอาไว้ มึงดูนู่น คิดเพลินท้อง
อ้าวโถ่หายมัวพากูไปทางอื่น อยู่ตรงนี้ไข่แตงโมจะหาเขาแล้ว
พ่อครับ
เออ
คนทำให้เพลินท้องก็ไอ้กล้วยนี่ไง
ไอ้
กล้วย
ไอ้กล้วยเองเหรอ
ครับพ่อ
พ่อ
ไอ้อยู่เลยไอ้
พ่อ พ่อ
เฮ้ย
พ่อ
เอาละ
พ่อ พ่อใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะพ่ออย่าฆ่าพี่กล้วยเลย
ทำไม
พี่เพลินใจง่ายเองจ้ะพ่อ
โอ้โห
ทำไมพูดอย่างนั้นวะ
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยกล้วย
จะฆ่ามึงไอ้กล้วย
เฮ้ย
พี่กล้วยพี่กล้วยรีบหนีไปเดี๋ยวพี่เพลินจะรับผิดกับพ่อเอง
ปล่อยพ่อ
โอ้
เอ
ทำไมพูดอย่างนั้นวะนะ
้ยเอ้ยไปเอารางวัลด้วยมึง ไอ้เวร
พ่อ ใจเย็นๆก่อน
มึง มึงทำให้กูท้องเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ได้เราจะพี่เพลินในไหนเรื่องมันก็แดงขึ้นมาแล้วเราต้องตายด้วยกันสิน้อง
โอ้โห
ทำไมพูดอย่างนั้น
ไอ้
โอ
ไอ้เว้ร
กูก็นึกว่าเสียงอะไรดังแกรกแกรกข้างรั้วบ้าน นี่มึงขึ้นหาลูกสาวเวงไงฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วมันท้องได้ไง
ข้ามาเก็บตำลึง
เก็บตำลึงและลูกกูท้องมึงยอมรับมาซะดีๆลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับ
ไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำกูจะไปรู้ยังไงแล้ว
ไม่ได้ทำท้องได้ไงเล่า
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อกูขึ้นกูมึงขึ้นกูได้ไง
โอ้โห พูดแม่งนั่นแหละ
นี่
จะให้กูเป็นผัวก็ไม่ได้แล้วก็จะ
ลูกผู้ชายเปล่า
ลูกผู้ชาย
ก็มึงชอบน้องกูไงมึงบอกกูใช่ไหม
เออ
มึงแอบมาทำมันท้องเองนี่นี่มึงทำมันท้องก็ยอมรับมันสิ
กูไม่ได้ทำกูไม่รู้
มึงไม่ได้ทำแล้วใครทำ
แหม ถ้าถ้างั้นมึงกว้างมึงก็เล่นกันสองคนไป
อ้าวกูจะเล่นยังไงสองคนน่ะ
เอาท่านน่ะมึงเล่นดีก็ได้จะว่าพูดนู่นพูดนี่อะไรก็ได้ไปเล่นกันสองคน
เอาแล้วมึงอ่ะ
กูไม่เล่นด้วย
เฮ้ยมันแล้วเพื่อนจะไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวกูรับลำแก้บนหลวงพ่อ
โอ้โห เราแค่บนด้วย
รอบละห้าสิบ
เฮ้ย มากกว่านั้น
เรื่องของกูกูรับแค่นี้
เฮ้ยมึงมายอมรับมาเล่นก่อนมาเล่นก่อน
ไม่เอากูไม่เล่นกับพวกมึง ลิเกรู้มากไม่เล่นด้วย
เขาจะไปเล่นคนเดียวว่างั้น
ก็มีอย่างที่ไหนนางเอกท้องเสือกโทษโจ๊ก
ทำไมอ่ะ
เลวยันเลวยันเล็บ ไปตั้งคณะคู่กันเลยผมเนี่ยไป
ไอ้ผัวเมียแน่ มึงมายอมรับซะดีๆไอ้กล้วย
ไม่ยอม
มึงไม่ได้ทำแล้วใครทำ
ก็ดูได้ หายนางเอกท้องเสือกโทษโจ๊ก อ้าวโธ่
แล้วที่มึงไม่ได้มาอะไรเหรอ
ขนมไง
โอ้โหมาพอดีเลย
เออ อะไรล่ะก็
เบียงบายเบียงบายมึงทำมันท้องมึงก็ยอมรับสิวะ
ไม่เบียงไม่บะแม่กลับบ้านพักเสือกกลับบ้าน
อ้าวไปแลกเขาทำไมอ่ะ
ลิเกงี้อ่ะ หาดูที่ไหนก็ได้
ทำไง
ไม่ต้องหามาเป็นแสนแล้ว เละแม่มีสักยี่สิบ
เออ
ขอตังค์แม่มักน้อยซะด้วยกู
นี่นี่นี่
เฮ้ย
มึงเป็นผู้ชายมึงต้องยอมรับกับกู ฮะ
ไอ้
มึงทำมันท้องมึงยอมรับมันเลย
มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นกูไม่เคยได้นางเอก
พูดจริงไหมเนี่ย
เออ
ก็มันท้องได้ยังไงอะ
ไม่เคยได้นางเอกเลยนะ
แล้วมึงได้อะไรมา
ส่วนใหญ่จะได้ก็คนดูเนี่ยแหละ
แน่มึงนี่
งงหน่อย
มึงก็ต้องบอกกูมาจริงๆตรงๆเลยไม่กูกูพูดพูดกูเลย
เอางี้เอางี้
ใครใคร
นี่ถ้าเกิดกูทำยังไงกูก็ต้องยอมรับอยู่แล้ว
เอ้าก็ยอมมาสิ
พิษเพลินเนี่ยกูรักมาก
ก็นี่ไงก็บอกอยู่นี่ไง
ๆก็กูรู้แล้วถ้าเกิดท้องเนี่ยทำไมกูจะต้องมาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับด้วยล่ะ
ไม่ใช่มึงแล้วใครวะ
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวกูเนี่ยจะช่วยหาคนที่ทำน้อง
มึงหาได้
หาได้
หายังไง
ตอนนี้นะเริ่มต้นก่อนนะในบ้านมึงเนี่ยมีใครเป็นผู้ชายบ้าง
เบื้องต้นในบ้านมีใครเป็นผู้ชายบ้าง
เออ
มีกู มีพ่อกูแล้วก็ไอ้ไผ่
ไอ้ไผ่นี่ใคร
ไอ้ไผ่ก็กูนี่ไง
อ้าวแล้วมึงจะนับรวมทำไมล่ะ
เออเกินนี่หว่าเฮ้ยมีสองคนกูกับพ่อ
คนที่ทำให้เพลินท้อง
ใคร
มึง
จะฟันหน้าเลย
เอ้ยกูหมายถึงว่ามึงไม่ทำแน่เพราะว่ามึงชอบกับน้องกู
มันเป็นน้องกู
คนที่ทำให้เพลินท้อง
กูไม่ใช่แล้วเหลือใคร
หรือจะเป็นพ่อมึงวะ
<laughs> ไอ้กล้วย
ฮะ
นี่ปากไม่ดีพาจมูกเจ็บไปด้วยนะมึง
ก็ให้มันเจ็บไปเถอะมันอยู่ใกล้กัน
เหตุผลยังไง
ก็พ่อมึงจะเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองเวลาบ้านนู้นบ้านนี้มีเงินก็ต้องมีการ์ดไปถึงพ่อมึง
เออ ถูก
พอถึงวันงานปุ๊บนะพ่อมึงก็ต้องไปงานพอไปถึงงานปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีคนกินเหล้าเมายาแม้คนนู้นส่งเหล้าให้คนนี้ส่งเหล้าให้เมาไม้กลับมาบ้าน มาเคาะประตูให้น้องสาวมึงเปิดประตู เอ๊ะน้องมึงรูปร่างอาจจะเหมือนพี่สั่งแม่มึงก็ได้ พอพ่อมึงพอน้องมึงเปิดประตูปุ๊บพ่อมึงเห็นน้องมึงนึกว่าแม่มึงขึ้นมาว่าไงอ่ะ
เฮ้ย
เป็นเรื่องเลย
หรือว่าจะเป็นไปได้วะ
เป็นไปได้อยู่แล้ว
นี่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  ถ้าเป็นอย่างที่มึงพูดจริงๆนะ
อืม
เลือดก้อนเดียว โยนให้หมามันกินไป
โอ้โหก้อนขนาดนั้นหมาจะกินหมดแล้ววะ
ตามวันนี้ <laughs> กูหาตัวตั้งนาน นึกว่าคนนอกเอาที่แท้คนในทำกันเองซะได้พ่อ
อะไร
เออ
อะไร อันนี้
ถือมีด
ไปเลย
อันนี้
อ่ะเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
อันนี้แค่นี้ฟ้ามีดฟ้าไม้นี่เขาเรียกว่าการสันหลังว่ะพอวัวบินผ่านผวา
เฮ้ย เขามีแต่วัวแสดงว่าการพิผ่านผวา
ไอ้ไพ่เป็นไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยว วางไว้ก่อนนี่นี่นี่วางพอลูกคุยกันได้เออไม่ต้องใช้ถามอะไรหน่อย
แล้วมึงเป็นอะไร ถามอะไร
เวลาจะปลดทุกข์ไม่ไปปลดนอกบ้าน
อ้าวมึงก็ถามไป บ้านของกูมีเหตุปลดนอกบ้านกูปลดในบ้านของกูไม่ดีกว่าหรือไงวะ ทำไม
แล้วแกปลดในบ้านแกไม่อายลูกเต้าไง
มึงจะไปอายใครเขาแล้วก็พ่อลูกด้วยกันทั้งนั้น
เอ้า โอ้
สะใจแกใช่ไหม
เออ
โทษเขาไม่ทั่วเนี่ยสะใจใช่ไหมว่าแกทำพี่เพลินท้องเนี่ย
ใครบอกมึง
ไอ้กล้วย
โอ้ ไอ้กล้วยไอ้ปากหมา
พูดแล้วอยากหอนเลย
แม้มาบ้านกูวันเดียวยังพอลูกทะเลาะกันได้
อ้าวแล้วทำไมข้ามาวันเดียวแล้วทำไมแกโทษก็ได้
ก็มึงคนละคน
อ้าวแกคนในบ้านไม่ใกล้มาข้าไง
เถียงข้างๆกันแขน
เฮ้ย
โอ้โห
ไปนู่นซะแล้วนี่ไอ้น้องเขยบอกพี่มาเลย ว่าทำท้องเดี๋ยวพี่รับได้
เฮ้ยนี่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 
ไอ้น้องพ่อ เอ๊ะทำไมหูกูดับ
เออ
ขอขอขอ
หูไม่ดี
เดี๋ยวก่อนอะไรของมึงเนี่ย
ขอขอเอาความเห็น
มึงเอาอีกแล้ว
ขออะไรอีกแล้ว
ไอ้เรื่องพันนี้อาจจะบอกคนในบ้านไม่ได้แต่อาจจะปรึกษาคนนอกบ้านได้
กูคนในบ้านเหรอ
แล้วยังไง หมายความว่ายังไง คนนอกบ้าน
ปิดทำไม
เหม็น
มึงกับพ่อกูเหม็นเหรอ
อาจจะไม่กูก็เหม็น อาจจะปรึกษาคนนอกบ้านได้
เออ
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามึงอ่ะมึง ใช่ไหมไม่มีใครแล้วมึงคนเดียว
อืม จ้า
แสดงว่าพี่เพลินมันอาจจะอายกูแต่ไม่อายคนนอก
อืม เดี๋ยวผมเนี่ย
มึงต้องรู้ให้ได้นะว่าใครทำมันท้อง
ผมอาสาเอง
เอาให้ได้ตัวมาเลยนะ
ได้เลย
ได้ชื่อก็ยังดี
ครับไป
กูรอตรงนี้นะ เอออาจจะเป็นไม่ได้ก็เป็นไม่ได้
โคตรไกลเลยวันนี้
มันเขินทำไมอ่ะ
พี่เพลินมองทำไมพี่เพลินพี่เพลินมองนู้น พี่เพลินอย่ามองพี่พี่เพลิน
จ๋า
ท้องไง
ไม่เห็นด้วย
จ้ะพี่
โอ้ มันท้องมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแหละแต่ว่า ฟังพี่ให้ดีนะมัน มันเป็นปกติของคนน่ะมันเป็นปกติอยู่แล้วนะแต่ว่าไอเราเนี่ยก็แค่อยากจะรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนทำพี่เพลินท้องเพราะว่าเราจะได้หาตัวมารับผิดชอบถ้าเกิดเราปล่อยอย่างเงี้ยเนี่ยพ่อเนี่ยก็มียศใหญ่ยศโตถูกไหมถ้าเกิดเราท้องไม่มีพ่อขึ้นมาพ่อก็เสียหน้าพี่เพลินบอกกับพี่มาเอ้ยบอกกับไอ้ไพมานะว่าใครทำพี่เพลินท้อง
พี่เพอบอกกับพี่ไพไม่ได้จ้ะ
ก็บอกกับพ่อสิ
บอกพ่อก็ไม่ได้จ้ะ
บอกพ่อไม่ได้ บอกไอ้ไพไม่ได้ บอกพี่ได้ไหมน้อง
พี่กล้วยพี่เพลินก็บอกไม่ได้จ้ะ
เอา บอกพี่ก็ไม่ได้ทำไมล่ะกลัวพ่อจะอายเขาเลย
พี่อะไร
ชิบหายไปไปเอามากันเลาะมาหากูเนี่ยแหละ
ไปเลย
โมโหหิว เขาเรียกเขาเรียกโมโหหิว
อะไรวะ ทำดีไม่ดีดี ไอ้
ดีก็ไม่ได้ดี เขาเอามาให้แดกก็ไม่ได้แดกด้วยกัน
สวรรค์ลงโทษข้ามาเลย เกลียดข้าเลยใช่ไหม จะบ้าให้ดู นี่ไงไอ้ไผ่คนบ้ากูไม่ไหวแล้วเว้ยกูอยากฆ่าคนกูอยากฆ่าคน มึงใครอ่ะ หน้ายาวเป็นรองเท้าแตะเลย
มาเช่าเลท
เลขใคร
เลทของเขาด้วย
เท่าไหร่อ่ะ
มาไม่ทัน
ไม่ทันใครเขาเลย
อืมมันเลทไง
กูเล่นกูเหรอ
เฮ้ยอะไรแล้ว กูเพื่อนมึงนะ
เพื่อนกู
มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
ใครอ่ะ
กูไง
ใครอ่ะ
กูไงไอ้แสน
อ้าวไอ้แสนเหรอไอ้แสนเหรอไอ้แสนเหรอแสนเขาเมืองเหรอมึงแสนเขาเมืองเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้แสนคำเมือง
แสนอะไร
แสนคำกล้วย เออ คำกล้วย ไอ้เอง
กล้วย กล้วยของไผ่โอ้โห ขอโทษ
จะฆ่าเพื่อนได้ลงคอนะ
ไม่ได้ตั้งใจ
เสียใจเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจ
ทำจังหน่อยไปหน่อยแสน
ขอโทษ ขอโทษนะ ถ้าเมื่อกี้กูหน้ามืดตามัวเผลอไปแทงมึงเข้า มึงอย่าโกรธกูนะ
ถ้างั้นมึงเลือกที่เหมาะๆอย่าให้กูดิ้นนานนะ
ทำไมอ่ะ
กูกลัวเหนื่อย
ขอโทษขอโทษ มีสตินะ ตั้งสติได้แล้ว เดี๋ยวกูไปคุยกับน้องก่อน
เป็นที่อะไรนักหนาเนี่ย ระแวงไม่ไหว